สวัสดีวันนี้จะมาเล่น Hardcore อี พี สาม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 กัน วันนี้จะขุดเพชรให้ได้เลย อี พี แล้วก็เจอเพชรแล้วอะ อี พี นี้ต้องได้เพชร อี พี แล้วเจอเพชรใช่ไหม อี พี ต้องได้เพชร พี่เราทำอะไรไปบ้างเนี่ยจำไม่ได้แล้ว เราขุดไปข้างล่างเราเจอเพชรใช่ไหม อืมผมต้องเตรียมตัวไง ไป แล้วไม่ได้คราฟโล่ด้วย เออเจริญดี ครับเกาะมาอยู่ ไป เราไปหาเพชรกันเถอะ เพชร ขนาดยังไม่ได้สร้างบ้านยังไม่ได้สร้างอะไรเลยเนี่ยเริ่มต้นมา อี พี สองก็ได้เพชรแล้วเนี่ย อี พี สามก็ได้เพชรแล้วอะ ก็คือ อี พี นี้นั่นเอง พีนี้เราจะเอาเพชรให้ได้ ต้องหาบังเกอร์ที่เราวางไว้ก่อน จริงๆมันก็ลึกมากเลยนะเนี่ย ไปตักน้ำก่อน จะได้กัน monster ได้เผื่อ monster มันเดินเข้ามาเร็ว มา โอเค ตักน้ำได้แล้วขึ้นไปตรงบังเกอร์ก่อน บังเกอร์ที่เราเคยสร้างไว้ บังเกอร์เล็กๆนี่ตรงนี้ที่เราเคยสร้างไว้ เฮ้ยบล็อกหินเลยลืมเอามา ชิบ สลามไม่ถึงแล้ว ปุ๊บ ผมว่าการจะเอาเพชรมันก็ไม่ได้ง่ายนะ เดี๋ยวซอมบี้มา ก็มาเถอะก็มาเถอะมาเถอะก็มาดิมีดิมีดิ มีดิ มีดี มีดีมีดีมีดีรู้จักป้ามีดีอ่ะรู้จักป้ารู้จักเรามีดีรู้จักอ้าอ้าอ้าพี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้จะตาย ผมลืมไปว่า มัน คือโหมด hardcore ไม่ นี่อย่าบอกนะว่าเราจะจบโดยที่ยังไม่ได้สร้างบ้าน ยังไม่ได้สร้างอะไรเลย แบบอยู่ใต้ดิน แล้วก็เจอเหมือง แล้วก็จะขุดแร่ แล้วก็โดนซอมบี้กัดตาย อืม โอ้ my god hardcore ตอนแรกที่คิดจะแบบสร้างบ้านสร้างนู่นสร้างนี่แล้วค่อยมาตายเพราะแบบตกตายอะไรอย่างนี้แต่ โอ้โห hardcore จริงๆนะเนี่ยตอนนี้ตายอันนั้นเนี่ยไม่สามารถเล่นต่อได้แล้ว ไปทางนี้ใช่ปะแล้วผมไปทางไหนเนี่ย ตรงนี้ปะ ปุ๊บ ผมต้องหาที่เดิมอะ ผมจะดูว่าผมตายตรงไหน ขุดขุดขุดเดินมาตรงนี้ใช่ไหม พีสองเดินมาตรงนี้แล้วก็เดิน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 ไปเดิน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 ไป แล้วก็มืด พอมืดปุ๊บ ก็ ขุดขุดขุดลงมา แต่ผมขุดตรงไหนฮะ น่าจะหาไม่เจอแล้วครับ อี พี สามคือตัวจบ